ดีก็มีตังค์อ่ะ
โหจำไว้นะครับทุกคนได้เงินมาอย่าลืมมาจ่ายค่ารถหลุดนะครับรถจะหลุดนะครับผม
ไม่มีผมเคยจ่ายสิ
คือมึงจะพูดทำไมวะ
5 เสีย
แบบบริษัท
แท็กดำมีหอ
ไม่มีหอตำรวจออก
ดึงหอดึงหอ
ล้อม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 ไปเลยดึงหอไปเลยดึงหอชุบเลยกดชุบเลยกดชุบเลย
ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรโฟกัสหมออยู่โฟกัสหมออยู่ชุบไปชุบไปโฟกัสอยู่
เตะหมดเลยมึงเตะหมดเลยเตะหมดเลย
ตายเฉย
เกิด
เฮ้ย รถกูหลุดเหรอ
อันนี้มาแล้ว
ชิบหายละ
ฮัลโหล
ว่าไงพี่เกลเลยครับ
ล้อยันลูกบวช
หัวยังอ่ะ
คืออะไรของพี่เนี่ย
อะไรครับเนี่ย
ตูดขึ้นไปนั่งเบาะนิ่มๆ
บ้าบ้า
ตูดขึ้นไปนั่งกับ
ตอนที่เรารับบนนั้นเขาพูดว่าอะไร
ไม่เขานั่งบอก
แค่รถก็ยังรักษาไม่ได้อะ
ช่วง ล้อเลียน
อย่าลืมรับโบนัสที่ส่วนกลางนะครับ จัดแดง
เดี๋ยวรอผมตอนมาผมตัดให้ช็อตที่เขาพูด
รับโบนัสไปอย่าลืมไปจ่ายค่ารถหลุดอ่ะ
แค่รถยังรักษาไม่
ทุกคนทุกคนฟังนะครับ
ได้
ครับผม
กูพลาดละ
คนตลอดตัวไอ้เหี้ยปากแล้วดันเจ๋วให้ด้วยดิ
เออแล้วบัฟไปด้วยเหรอ
โอ้จบเลย
ปล่อยข้าวถึงนาทีเหรอ
พลาดเข้าตีนเลยทีนี้
เนี่ย
เข้าตีนเลย ดอกนี้
ไอ้มึงหลบเขาหน่อยเขาออกแล้ว
ชมไปเลยพี่มันเก่ง
แค่รถก็ยังคุ้มครองไม่ได้เลยไม่ใช่เหรออย่าให้รถหลุดนะ
อะไรอะไรผม
รถหลุดยังพอว่าอย่าไปพารถนะ หนักนะ
หนักเลยหนักเลย